Three, two, one, let's go!
สวัสดีค่ะ同学们好大家好สวัสดีนะคะ เด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็มาเรียนกับเหล่าซือเปิ้ลนะคะ ในรายวิชาภาษาจีนของเรานะคะ ในวันนี้นะคะ เหล่าซือก็มีคำศัพท์นะคะ เรื่องอะไรคะเด็กๆ ดูจากหน้าจอแล้วนะคะ นั่นก็คือเรื่องครอบครัวนั่นเองนะคะ ครอบครัวในภาษาจีนนะคะ เด็กๆรู้หรือเปล่าว่า เป็นอ่าอ่านว่าอ่านออกเสียงไว้ไงนะคะ ในสำหรับครอบครัวภาษาจีนนะคะ เราจะอ่านออกเสียงว่า เจียถิง เจียถิง เจียถิงนะคะ คำนี้นะคะจะหมายถึงครอบครัวนะคะ เด็กๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์คำแรกกันเลยค่ะเด็กๆสำหรับคำศัพท์คำแรกนะคะ ก็คือคำนี้เลยค่ะ นั่นก็คือคำศัพท์อ่าที่มีความหมายว่าคุณพ่อนั่นเองนะคะ คุณพ่อในภาษาจีนนะคะ เราจะอ่านออกเสียงว่า ป้าปะ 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 ตัวนี้นะคะ หมายถึงคุณพ่อนั่นเองค่ะเด็กๆ อ่ะ โอเค เด็กๆออกเสียงอีกหนึ่งครั้ง跟老师读一二三ป้าปะ ป้าปะ หมายถึงคุณพ่อนะคะ อ่ะ มาดูคำศัพท์คำต่อมาเลยค่ะ คำศัพท์คำต่อมาคือคำว่า มาม่า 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 คำนี้นะคะ หมายถึงคุณแม่นะคะ คุณแม่นะคะ ดูนะคะ ตรงปินอินนะคะ อ่านว่า โมอามา นะคะ แล้วเสียงที่หนึ่งอ่านเหมือนเดิมนะคะ มา แล้วตัวหลังนะคะ พยัญชนะตัวโม บวกด้วยสระอานะคะ อ่านว่า โมอามา อา อ่านรวมทั้งคำจะอ่านว่า มาม่า มาม่า นะคะ หมายถึงคุณแม่นั่นเองค่ะเด็กๆ โอเค ต่อมาเลยนะคะ ต่อมานะคะ คำนี้นะคะ อ่า มีความหมายว่าพี่สาวนะคะ พี่สาวในภาษาจีนนะคะ เราจะอ่านออกเสียงว่า เจเจ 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 ตัวนี้นะคะ หมายถึงพี่สาวนั่นเองค่ะเด็กๆ พี่สาวนะคะ ดูนะคะ พยัญชนะตัว จี บวกด้วยสระเย อ่านว่า จี เย เจ เสียงที่สามเป็น เจ เจ แล้วตัวต่อมาค่ะ จี เย เจ อ่า เสียงเบานะคะ จะอ่านออกเสียงว่า เจ ทั้งคำนะคะ จะอ่านออกเสียงว่า เจ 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 หมายถึงพี่สาวนั่นเองค่ะเด็กๆ อ่า มาดูคำต่อมานะคะ คำสุดท้ายนะคะของวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคำว่าน้องสาวนะคะ น้องสาวในภาษาจีนนะคะ เราจะอ่านออกเสียงว่า 妹妹妹妹妹妹是什么意思呢妹妹หมายความว่า น้องสาวนะคะ ดูนะคะอ่าตรงพินอินนะคะ ตัวภาษาอังกฤษนะคะ อ่านว่าโมบวกด้วยสระเอยนะคะ สระเอยตัวสีเหลืองนะคะ โมเอยเมยเสียงที่สี่นะคะ จะอ่านออกเสียงว่าเมย เมยแล้วก็ตัวหลังนะคะเป็นโมเอยเมยเสียงเบานะคะลูก เพราะว่าไม่มีเครื่องหมายวรรณยุกต์นะคะ อ่านว่าเมยทั้งคำจะอ่านออกเสียงว่าเมยเมย เมยเมยหมายถึงน้องสาวนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะคำศัพท์ที่เรียนไปนะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ คำนะคะ เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับครอบครัวนั่นเองนะคะ เด็กๆไม่ยากกันเลยนะคะสำหรับคำศัพท์ในวันนี้นะคะ แล้วเราซื้อฝากทุกคนนะคะ กลับไปท่องศัพท์นะคะ ท่องคำศัพท์นะคะ สี่ คำนี้นะคะ เด็กๆจะต้องรู้นะคะอ่ะสมมุติว่าเราซื้อถามว่าคุณพ่อภาษาจีนออกเสียงว่ายังไง เด็กๆก็จะต้องบอกว่าป้าป่ะอ่ะคุณแม่ล่ะคะ มาม่าพี่สาวล่ะคะ เจ๋เจ๊และน้องสาวล่ะคะเมยเมยนะคะ เราซื้อฝากไว้นะคะ ให้เด็กๆอ่าท่องคำศัพท์นะคะ ทบทวนคำศัพท์นะคะ แล้วเดี๋ยวคุณอ่าเราซื้อจะมีงานเพิ่มเติมนะคะ เราซื้อก็จะแจ้งเด็กไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะอ่าใจเจียนค่ะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ